พี่ก็อยากกินเนี่ยขนาดอยู่ใกล้แล้วยังไม่เคยกินเลย เราจะพูดไปว่าผัวแกกินทุกวันผัวแกไม่เก็บให้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ด่าตอนเช้าอีก
LINE MAN มาแล้ว LINE MAN มาแล้ว
เก็บไว้ให้
โอเค
เก็บเลยนะเก็บให้นะพี่ไอ้
อู้สวยมากลูกค้า
ถ้ามีผลไม้อย่างเงี้ยนะ
ป้าป้าป้าวิดีโอถ่ายคลิปได้ไหม
แต่ทุเรียนเพิ่มบอกเลย
เอาทุเรียนให้ลูกเอาเบอร์โทรให้ลูกค้าหน่อยเร็วให้ LINE MAN หน่อย
ผมยกให้ลูกให้
LINE MAN มารับทุเรียนสวยมาก โอเค สามลูก
คนละคนแล้ว
นี่เบอร์เบอร์ลูกค้านะครับ
พี่ลองโทรหาลูกค้าเขาบอกว่าอยู่ตลาดกิ่งแก้ว
ถ้าไปถึงหน้าตลาดแล้วไปโทรโทรโทรถามเขา
ยังมีไหมคะ
สามลูกครับ
หมดแล้วค่ะลูกค้า
ต้องมากี่โมงไม่ถึง
เอาตาถ่ายรูปให้หน่อยโทรศัพท์ตัวเองอยู่ไหม พี่ถ่ายได้ไหมขอพี่เขาถ่ายก่อนแป๊บนึงไม่เป็นไร ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอสั้น แป๊บนึงนะลูกอ่าพี่ LINE MAN ขอถ่ายรูปให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะ โอ
ยาย้ไม่ไปยืนอ่ะ
ยั่วมากยั่วมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยั่วยั่วครับเจิมยั่วยั่วครับ ยั่วยั่วครับยั่วยั่วครับขายอยู่นะคะพิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินหมอนทองกรอบนอกนุ่มในนะสวยมาก ถ่ายรูปอันนั้นยังจะได้ส่งให้ลูกค้า
หมดแล้วเหรอคะ
ได้แล้ว
หมดแล้วค่ะลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้มาใหม่เนาะป้าลุงป้ายอะไรเก็บหน่อยเดี๋ยวรถชน หมดแล้วหมดแล้ว เก็บภาพไหมเก็บภาพไปได้นะ
อยากกิน
เอาอันนี้ไหมแม่ค้าแบ่งให้
เท่าไหร่โอ้ยมันแข็ง
เออใช่แต่มันเป็นกรอบนอกนุ่มใน
พรุ่งนี้มีอีกเหรอคะ
พรุ่งนี้มีไหมเอ่ยพรุ่งนี้น่าจะมีอยู่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมา
จ้าเอาแม่ค้าให้ชิม
ไม่เปลี่ยนชื่อเฟซใหม่เหรอ
ไม่ได้เปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะลูกค้ามาไม่ทันก็ให้ลูกค้าชิม
ขอบคุณค่ะ
จะได้คิดถึง
พรุ่งนี้มาใหม่
<laughs> จ้า
เดี๋ยวต้นต้นสุกไม่ทันจะได้ไปกรีดครอบออกต้นเลย
จ้า
เพื่อนบอกว่าที่นี่มีหนูมาจากบางปูอ่ะ
อ๋อเหรอลูกค้าโทรจองไว้ได้นะ
มีเบอร์ไหมคะ
มีเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง กดแล้วใช่ไหม ศูนย์สี่สี่
โทร โทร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 จะหาแต่
ศูนย์สองสามหนึ่ง
กินรถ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 ใครร้อง
ค่ะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์สองสามหนึ่ง
แต่ก็เราเราไม่ต้องร้องดัง
ลองโทรมาประมาณสิบเอ็ดโมงหรือสิบโมงอะค่ะ ลูกค้าโทรมาเช็ค แล้วก็ถ้าจะมาก็จองไว้เดี๋ยวแม่ค้าเก็บไว้ให้ค่ะ
ของเราเรากรี๊ดเลย
ค่ะ
ไว้โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะลูกค้าที่รัก ว้าว
พอรถเราเราเราเคยลองแล้วว่ามันดังแบบนี้
ยั่ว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  ไลฟ์สด
แต่พอรถเรามันไม่ได้ร้องเสียง
ขอสักคำก่อนเนาะลูกค้าเนาะเอาแบบโอ้โห
แน่นอนเลย
อืม ยอดอร่อยมาก
ในจะแพ็คขายอ่ะ เอามากินเลย
อี วิเพราะเขาก็บอกแพ็คขายไม่ได้
แต่กลับบ้านนี่ไงว่านี่ไง
ไม่ เชื่อเลย ขอบคุณพี่ไลแมนนะคะ พี่ไลแมนติดต่อได้ไหมคะ ค่ะ
ยังไงให้ แกะแพ็คมา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกะ ไม่ได้ไม่ต้องแล้วอ้วนมันจะแกะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
เอาไว้ให้ยังเบคแฮมอ่ะ
ไม่มี นะ
บอกไว้แล้วยัง เบคแฮมอ่ะ
ยัง ก็นี่ไงแป้งมันเยอะ
เอ้า
วันนี้
ไหนว่าซื้อมาห่อให้เบคแฮม
วันนี้หมดเร็ววันนี้ออกมาเร็ว
ก็นี่ไงก็บอกแกก็ยังบอกเอานี่ขอให้แค่นี้
นั่นอ่ะ
มีไหน
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
แค่ของลูกค้าเหรอ หรือว่าให้